เอาผมมีเพลงยางลงเหรอ เรียบเลยมันย้อนแสง commentator ต้องใส่สูทนะพี่ผมไปดูมาแล้ว
การแข่งขันในคู่ที่2ในวันนี้ โรงเรียนบ้านโต่งโต้นในชุดสีดำพบศึกษาและพระศึกษาครับวันนี้ นำทีมลูกๆนะครับ ลงสัมผัสมือผู้ เล่นและผู้ตัดสินครับ ผู้ตัดสินครับวันนี้อาจารย์เมฆครับจาก บ้านใหญ่ครับ อาจารย์แชมพูยังเป็น R1 เหมือนเดิมเรฟรีผู้ตัดสินที่หนึ่งเป็นสนามกีฬาของเรานะครับ15 นาที นิดเดียว
เต็มที่เข้าใจไหม
เราจะรู้นะครับว่า ใครจะเป็นผู้ชนะส่วนการแข่งขันในสาย B นั้นนะครับเมื่อวานนี้ ก็เป็นทางด้านของ โรงเรียนบ้านจิกนะครับ
นิ้วลงไปหลังก่อนใจเย็นเข้าใจเย็นไม่ต้อง รอเลยรอเลยรอเดินรอเดินไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้อง รออยู่นั่นแหละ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  ครับไม่ต้องอยู่เฉยไม่ต้องนั่นแหละมองเขาไปดิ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  นั่นเดี๋ยวเก็บไปได้เอาเมมิวนิ้วลงไปนิ้วไปนั่นแหละนิ้ว
ถอยออกห่างนะ ถอยออกห่าง
อย่าเป้า
ถอยออก
ดี
ถอยออก
รับไปได้ นั่นแหละโอ้ย นั่นแหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแม่เอาแม่ ดี เต้ระวังนิ้วขึ้นได้ นั่นแหละนิ้วไป ไปนิ้ว จับบอลขึ้นมาเล่นเอาแม่เอาแม่เอาแม่ เอาไปเย็นครับได้โอ้ยมึงจะเรียกไปไหน กลับเข้ากลับเข้าใจเย็นไม่ต้องไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับไม่ต้องพอพอ พอเข้าจะเข้าเข้าเข้าที่ละ เข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าหนึ่งคนหนึ่งคนกลับ เอาไปเลยไปไป ไปมาเร็ว เฮ้ยเข้าไปเลย ไปเลย เฮ้ยเข้าดิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เร็ว ได้ได้ตามสิ บักนิ้วเอ้ยนิ้วลงลง ดีมาก เร็วเร็ว
ครับขออภัยครับเมื่อสักครู่ที่ไฟดับนะครับ <laughs> ทำให้ไมค์ไม่ได้ยินนะครับเอาครับสีดำเนี่ยบ้านโต่งโต้นพบกับบ้านหว้าน บีในชุดสีน้ำเงิน บ้านหว้านบีนั้นผู้เล่นโอ้ยสูงใหญ่ครับโอ้โห ยิงเซฟ เคลียร์โอ้โห อ้าวครับจังหวะนี้หมายเลข18บ้านหว้าน บีว่ายังไง
เก็บมันเร็ว ได้เร็ว ไอ้ออก กลับมา
ขึ้นไป
กลับมา
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ส่งขึ้น นั่นแหละ เฮ้ยป้าวิ่งลงไปเตะหัว
9นะครับ ไม่ได้ระบุหมายเลขผู้เล่นมาด้วยนะครับ วัดครูด้วยนะครับ ช่วงนาทีสุดท้าย ขอขอบคุณไปยังท่านผู้ในการสถานศึกษาทุก
ให้ก่อนให้เลยให้นี่ขวาซ้ายเนี่ย นั่นแหละ ท่านบ่ล่ะ ปิ๊กดูปล่อยนั่นแหละ เฮ้ยเต้เต้เข้าปิ๊กวิ่งลงไป
ไปสอนคนหนึ่งที่ล่ะ
อย่าเข้าสองคน แน่ แน่เข้าคนเดียว ได้ไป คนเดียว นั่นแหละก๊อฟให้ได้โอ้ยก๊อฟเฮ็ดแมงอย่าง มองคนนี่สิ ดูตัวเขาเขาอยู่ไหนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยซ้ายขวามองให้หมด พอปิ๊กไม่ต้องเข้ามาปิ๊กถอย ใช่ ไปโอ้ย หวดบอลที่หวดขอโทษเพื่อนยัง
ว่า คือว่าขอ
ไปอีกได้อีกอยู่นี่เพชรบอลหมอกัน ถอยมา จินตนา พลิกดูคนดิพลิก ถอย
ต่อกันเล่นที่ล่ะสิไปยังอ่ะ
ขึ้นที่ละไม่ได้ก็ขึ้นฉีกออกที่ละนิ้ว
ไป
ไม่ปิ๊กมึงก็ให้คนใกล้สิปิ๊ก มึงเล่นบอลไปไหมเนี่ย
นิ่ง
มาปิ๊กมันมาลงมา เห็นบอลเขาแลนมาเอาบอลมึงเบิร์นเขาเหลี่ยม
เตะเขาป่า
โอ้ย เก็บไม่ได้ ออกมาออกมา
เฮ้ยงามค่ะเลย
ลูกที่6นะครับหมายเลข4ครูสอน
เป็นนักกีฬาอะไรวะเนี่ย เข้าที่ละเข้าหนึ่งคนเข้าหนึ่งคน นิ้วเก็บบอลอย่าให้ออก อย่าโดดเด้ออย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด แน่
โอ้
กรรมการยังไม่ได้เป่านกหวีด
ลูกเมื่อกี้ฟาวนะครับ กรรมการยังไม่เป่านกหวีด
เฮ้ยอย่าเปิดช่องตรงกลางอย่าเปิดช่องตรงกลาง เอา เตะโอเครับลูก
คู่สุดท้ายนะครับหลักด่านน้องจอกพบกับ โรงเรียนบ้านจิกนะครับลูกนี้ยิงเข้าไปหมายเลข18นะครับ
7-0นะครับบ้านหว้านนำส่งต้น ไปด้วย7-0นะครับ
คุณ40นะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนราษีไศลนะครับผู้อำนวยการรุ่งสวัสดิ์มณีวงศ์